5 นาทีกับรถที่น่าใช้นะครับกับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชม ผมอยู่กับ TOYOTA REVO นะครับ 2.4 E Plus ยกสูง PRERunner นะครับท่านผู้ชม ปี 2018 นะฮะเกียร์ธรรมดาครับ ท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะฮะหรือว่าประเภทนี้อยู่ ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่ารถคันนี้ผมบอกเลยว่ามีความพิเศษเป็นอย่างมากครับ ตั้งใจดูให้ดีเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของใช้มือเดียว ไม่ใช่รถเช่า ไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถยึดครับ รถคันนี้นะฮะราคาออกห้างป้ายแดง 849,000 บาท วันนี้วิสารออโต้คาร์ขาย 639,000 บาทเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม คู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆเลย แล้วที่สำคัญนะฮะวิ่งมาแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองครับ เห็นไหมฮะตัว e p l u s เนี่ยนะฮะโฉมหน้าของเขานะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะฮะมีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED ครับท่านผู้ชมสวยงามนะฮะและเป็นสีเทาดำด้วยครับท่านผู้ชม มันดูดีมันดูหล่อมากๆเลยครับท่านผู้ชม ผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่โช้คค้ำยันทั้งสองต้นเลยนะฮะผมจะบอกว่าเจ้าของเดิมเป็นคนรักรถมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ รถเดิมสนิทเลยเห็นไหมฮะฝากระโปรงสติกเกอร์ฉนวนกั้นความร้อนยังคงอยู่นะฮะ น็อตฝากระโปรงมีขยับครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าเขาใส่โช้คนั่นเองครับ แต่ดูห้องเครื่องเห็นไหมฮะ มันมีฝุ่นอยู่เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าแต่มันใหม่มากๆครับ รถใช้งานน้อยนะฮะคานเดิมๆเลยนะฮะเห็นไหม คันนี้สวยมากนะฮะสวยใสจริงๆครับท่านผู้ชมอ่ะ นี่ ดูก้านน้ำมันเครื่องท่านผู้ชมเห็นไหม น้ำมันเครื่องก็ใสสนิทเลยครับท่านผู้ชม เจ้าของเดิมผมบอกเลยว่าเข้าศูนย์เป๊ะๆครับไม่ต้องห่วงเลย เจ้าตัว e p l u s นะฮะท่านผู้ชมจะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับสีบอลเงินแบบนี้เลยนะฮะ ซุ้มล้อก็จะตีโป่งนะฮะท่านผู้ชม สวยงามมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะฮะนี่เจ้าของเดิมเขาแอบใส่เห็นไหมฮะ ลวดลายสติกเกอร์ TRD มาให้นะครับกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวสวยงามครับ นี่ มือเปิดประตูเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเห็นไหมฮะมีรอยกันรอยนะฮะกันเล็บต่างๆ เนี่ยบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเขาเป็นคนรักรถครับท่านผู้ชมไล่มาเลยนะฮะ ใส่แคลรี่บอยมาให้ด้วยนะฮะ ใส่แคลรี่บอยที่แบบมีกระจกนะฮะแล้วก็เป็นไฟแบบนี้เห็นไหม ผมบอกเลยนะฮะไม่ใช่ถูกๆนะท่านผู้ชมหลายหมื่นนะฮะตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วมาดูด้านท้ายนะฮะเห็นไหม สวยงามนะฮะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ มีบันไดค่ะมีบันไดท้ายต่างๆผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า นี่ เปิดปุ๊บนะฮะโอ้โหเป็นยังไงท่านผู้ชมเจ้าของเดิมนะฮะดูแลรักษาเป็นอย่างดีแม็กไลเนอร์ใหม่มากๆแล้วนี่ ไอตัวฝาท้ายนะฮะมีตัวผ่อนแรงด้วยท่านผู้ชมนะฮะจริงๆแล้วมันไม่มีนะโฉมนี้เจ้าของเดิมเขาคงไปใส่มาดูดิผมใช้นิ้วเดียว ดันได้เลยนะฮะเห็นไหม เยี่ยมครับ ภายในท่านผู้ชมนะฮะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะฮะเบาะผ้านะครับต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะฮะเหมือนไม่มีคนนั่งมาเลยครับท่านผู้ชมและนี่เห็นไหม แผ่นยางนะฮะแล้วก็พรมนะฮะเขาใส่มาหมดเลยครับท่านผู้ชมนี่รถผมยังไม่ได้เก็บความสะอาดเรียบร้อยนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะนี่ดูเบาะเห็นไหม รักรถไม่รักรถล่ะท่านผู้ชมดูดิพลาสติกยังอยู่เลยครับโอเคผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะเห็นไหมเริ่มจากแผงข้างก่อนนะฮะเนี่ยเป็นสีดำ piano black กระจกไฟฟ้านะฮะปรับขึ้นลงอัตโนมัติทั้ง4บานนะครับแล้วก็ไล่มาเลย นะฮะเข้าไปที่เรือนไมล์ท่านผู้ชมรถคันนี้นะฮะวิ่งมา 27,402 กิโลเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมต้องถือว่าวิ่งน้อยมากๆตกเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 6,000 กว่าโลเท่านั้นเองโอเคนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเจ้าของเดิมเขาติดสติกเกอร์เพื่อจะได้มองเห็นชัดๆนะฮะเปิดฝากระโปรงหน้าเปิดถังน้ำมันแล้วนี่ ติดตั้งนะฮะใบปัดน้ำฝนไฟฟ้านะฮะที่ท้ายรถมาด้วย perfect ครับท่านผู้ชมแล้วกุญแจเห็นไหมนี่ใส่ปลอกใส่อะไรนะฮะมีล็อกคลัตช์ล็อกเบรกโอ้โหสุดยอดครับ รถคันนี้มี cruise control ด้วยนะเห็นไหมก้าน cruise control โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ สภาพยังใหม่อยู่เลยใหม่มากๆครับ ใหม่จริงๆครับคันนี้ยอมเลยครับโอ้โหท่านผู้ชมมาดูคอนโซลนะฮะเห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะหน้าจอนี่เขาใส่ กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ วัสดุทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับเห็นไหมนี่เขาติดหลอกมานะ <laughs> ติดขับเคลื่อน4ล้อหลอกๆมาครับท่านผู้ชมมี USB นะฮะ3ช่องมี power outlet 2 ช่องนะครับโอ้โหแล้วก็นี่โหมดการขับขี่เห็นไหมฮะมี power mode มี eco mode นะครับเบรกมือ โอ้โหคันนี้ใหม่จริงๆครับท่านผู้ชม ใหม่จริงๆนะครับ ใหม่มาก เจ้าของเดิมเป็นคนรักษารถอย่างมากเลยครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตนะฮะชื่นชมเลยครับรถคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีจริงๆครับเป็นรถกระบะ4ประตูยกสูงอีก1คันนะครับท่านผู้ชมที่ผมมีความภูมิใจในการนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีจริงๆ perfect ทุกอย่างนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะการันตีได้เลยว่า1ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้ประวัติตรวจสอบได้ผมรับประกันครับท่านผู้ชม ราคาคันนี้นะฮะผมขาย 639,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบเลยครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม แล้วตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นจากธนาคารธนชาตอยู่นะครับ 1 ปีแรกไม่คิดดอกเบี้ย ไม่คิดจริง ๆ ครับ ไม่ได้ไปบวกในปีที่ 2 ไม่ได้ไปบวกในปีที่ 3 ฟรีก็คือฟรีครับ รีบเลยครับท่านผู้ชม คันนี้อยู่กับผมไม่นานแน่นอน ซื้อรถคันนี้กับผมไปแล้ว ผมเชื่อเลยไม่โทรมาด่าผมแน่นอนนะฮะ เอาไปใช้แล้วดีคุณต้องบอกต่อแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น คันนี้ perfect ครับผม